โคมไฟหน้าต่างบานเดิม
โยม คืนนี้ถ้าเหนื่อย ขอให้รู้ว่า เหนื่อยได้ และไม่จำเป็นต้องฝืนให้ตัวเองเข้มแข็งตลอดเวลา ขอให้โยมนอนในท่าที่สบายที่สุด ห่มผ้าให้พอดี แล้วอาตมาภาพขอชวนหายใจช้าๆด้วยกันสักครู่ หายใจเข้า ให้รู้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ หายใจออก ให้เบาลงนิดหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก ถ้าวันนี้มีเรื่องมากมาย ให้มันรออยู่ข้างนอกก่อนนะ เหมือนเราถอดรองเท้าไว้หน้าห้อง ไม่ต้องเอาฝุ่นทั้งวันขึ้นมาบนเตียง คืนนี้เราไม่ได้มาหาคำตอบทุกข้อ เราแค่มาพักใจเพื่อให้พรุ่งนี้ ใจมีแรงพอจะเริ่มใหม่อีกครั้ง คนทำงานจำนวนมากพอถึงเวลากลางคืน แทนที่ใจจะได้พัก กลับเหมือนใจถูกเรียกเข้าห้องสอบสวนทำไมทำพลาด ทำไมพูดอย่างนั้น ทำไมไม่เก่งเหมือนคนอื่น พรุ่งนี้จะรอดไหม จะโดนตำหนิไหม คำถามพวกนี้ ดังในหัวตอนที่ไฟห้องดับ ยิ่งเงียบ ยิ่งดัง จนบางคนหลับไปพร้อมความกังวล ตื่นขึ้นมาก็เหมือนไม่ได้พัก แต่ธรรมะง่ายๆที่อาตมาภาพอยากชวนโยมจำไว้คือ กลางคืนไม่ใช่เวลาตัดสินว่าเราดีหรือไม่ดี กลางคืนเป็นเวลาที่ใจได้ล้างคราบเหมือนล้างหน้าก่อนนอนนั่นแหละ พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ได้ ไม่ใช่เพราะวันนี้สมบูรณ์ แต่เพราะคืนนี้เราอนุญาตให้ใจหยุดพัก ให้ใจได้คืนสภาพ ให้ใจได้กลับมาเป็นใจที่อ่อนโยนอีกครั้ง นิทายธรรมะวันนี้ โคมไฟหน้าต่างบานเดิม มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเมย์ อายุ 29 ปี ทำงานด้านครีเอทีฟในบริษัทเล็กๆ งานของเมย์ต้องใช้ความคิดเยอะ ต้องส่งไอเดีย ต้องนำเสนอ ต้องโดนวิจารณ์ เมย์ไม่ได้ขี้เกียจ เธอขยันมากด้วยซ้ำ แต่มีอย่างหนึ่งที่ทำให้เหนื่อย คือเมย์กลัวพลาดมาก พอพลาดครั้งหนึ่ง เมย์จะจำไปหลายวัน บางครั้งจำไปเป็นเดือน และพอมืดลง เธอจะย้อนภาพเดิมซ้ำๆ เหมือนหนังเรื่องเดิมที่ฉายทุกคืน คืนไหนที่หัวหน้าติ คืนไหนที่ลูกค้าไม่ชอบ คืนไหนที่เธอตอบแชทช้าแล้วโดนตำหนิ เมย์จะนอนอยู่บนเตียง แต่เหมือนใจยังยืนอยู่ในออฟฟิศ เธอพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิด แต่ยิ่งห้าม เหมือนยิ่งคิด พอคิดมากก็หลับยาก พอหลับยากก็ยิ่งรู้สึกผิด วนเป็นวงกลม เมย์เริ่มเชื่อว่าถ้าวันนี้ไม่ดี พรุ่งนี้ก็ต้องไม่ดี เหมือนใจเธอไม่ได้รับอนุญาตให้เริ่มใหม่ วันหนึ่ง เมย์นำเสนองานต่อหน้าทีม เธอตั้งใจมาก เตรียมสไลด์หลายวัน แต่วินาทีที่จบการนำเสนอ หัวหน้าพูดสั้นๆว่า ไอเดียดีแต่ยังไม่ใช่ ลองคิดใหม่ เป็นประโยคธรรมดาไม่ได้ดุดัน ไม่ได้เสียงดัง แต่ในหัวเมย์มันแปลว่า เธอยังไม่เก่ง เธอยังไม่พอ เธอทำให้คนผิดหวัง เมย์กลับบ้านด้วยความเงียบ กินข้าวไม่ลง อาบน้ำแล้วนอนเร็ว หวังว่าจะหลับเพื่อหนีความคิด แต่พอไฟดับเหมือนประโยคนั้นสว่างขึ้นแทนไฟ ยังไม่ใช่ ลองคิดใหม่ เมย์ลืมตาในความมืด รู้สึกเหมือนใจถูกบีบ น้ำตาไม่ถึงกับไหล แต่หน้าอกแน่น และมีเสียงในหัวว่า ถ้าเราทำไม่ได้อีกล่ะ ถ้าเราห่วยจริงๆล่ะ ถ้าพรุ่งนี้ต้องโดนถาม แล้วเราตอบไม่ได้ล่ะ เมย์หยิบมือถือมาไถ หวังให้สมองเหนื่อยแล้วหลับ แต่ยิ่งไถยิ่งตื่น ยิ่งเห็นคนอื่นเก่ง ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองช้า ตี 2ตี 3เมย์ยังไม่หลับ สุดท้ายหลับแบบสะดุ้งดุ้งและตื่นเช้ามาพร้อมหัวหนัก เหมือนใจไม่ได้พักเลย วันนั้นเธอทำงานช้าลง ไม่กล้าส่งงาน กลัวโดนติ กลัวผิด และยิ่งกลัว ยิ่งตัน เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงาน เมย์เดินเรื่อยๆโดยไม่รู้จะไปไหน จนไปหยุดหน้าร้านซ่อมของเก่าเล็กๆ มีโคมไฟหลายแบบวางอยู่ บางอันเก่า บางอันเป็นสนิม แต่ดูอบอุ่นแปลกๆ เมย์ไม่รู้ตัวว่าเดินเข้าไปแล้ว ข้างในร้านมีคุณตาคนหนึ่ง ผมขาวใส่แว่นหนา กำลังเช็ดโคมไฟตั้งโต๊ะอยู่ช้าๆ เมย์ถามเบาๆ ขอโทษนะคะ ยังรับซ่อมอยู่ไหม คุณตาเงยหน้ามอง ยิ้มบางๆ รับสิหนู มีอะไรเสีย เมย์หยิบโคมไฟเล็กๆที่บ้าน ซึ่งเคยเป็นของคุณแม่ หลอดไฟกระพริบกระพริบมานาน เมย์ตั้งใจจะทิ้งแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงเอามา คุณตาดูสักพักแล้วพูดว่า มันไม่ได้เสียหรอก แค่หน้าสัมผัสสกปรก ต้องล้างนิดหนึ่ง คำว่าล้างทำให้เมย์สะดุดใจ เพราะช่วงนี้เธอรู้สึกเหมือนใจตัวเองก็สกปรก เต็มไปด้วยความคิดตำหนิตัวเอง เมย์เลยเผลอถาม คุณตาคะ ทำไมโคมไฟเก่าๆยังดูมีค่าอยู่เลย คุณตาวางผ้าลง ตอบช้าๆ เพราะมันยังให้แสงได้ ของเก่าถ้ามันยังให้แสง มันก็ยังเป็นโคมไฟอยู่ เมย์เงียบไป เหมือนประโยคนั้นมาตรงกับตัวเอง คุณตาหยิบโคมไฟอีกอันขึ้นมา แล้วเล่าเหมือนพูดกับตัวเอง ตาเปิดร้านนี้มานาน ทุกเย็นตาจะจุดโคมไฟหน้าต่างหนึ่งดวง เป็นดวงเดิมมาตลอด ถึงวันไหนขายไม่ได้ ถึงวันไหนเหนื่อย ตาก็จุดไฟเหมือนเดิม เมย์ถาม จุดทำไมคะ ถ้าไม่มีใครเห็น คุณตายิ้ม ตาเห็น แล้วพูดต่อ
คืนนั้นเมย์กลับบ้าน วางมือถือห่างๆหยิบกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วทำตามที่คุณตาบอก ข้อหนึ่ง เมย์พูดกับตัวเองเบาๆ วันนี้พอแล้วนะ พูดแล้วรู้สึกแปลก เหมือนตัวเองไม่เคยอนุญาตให้หยุด ข้อ 2 ขอบคุณตัวเองหนึ่งเรื่อง เมย์นึกอยู่นาน เพราะเคยชินกับการเห็นแต่ข้อเสีย สุดท้ายเธอเขียนว่า ขอบคุณที่วันนี้ยังไปทำงาน ทั้งที่ใจหนัก ประโยคนี้ทำให้เมย์น้ำตาซึม เพราะมันจริงและมันอ่อนโยน ข้อ 3 วางเรื่องพรุ่งนี้ลงกระดาษ เธอเขียนรายการสั้นๆ ไม่สวย ไม่ต้องครบ แค่เขียนเพื่อบอกสมองว่า เก็บไว้แล้ว ไม่ต้องถือไว้ทั้งคืน แล้วเมย์ก็ปิดไฟ นอนลงหายใจช้าๆ ความคิดยังมา แต่เมย์ไม่สู้ เธอเหมือนยืนดูความคิดผ่านไป บางเรื่องก็ยิ้มให้ตัวเอง บางเรื่องก็บอกเบาๆว่า พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน คืนนั้นเมย์หลับได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่ง ไม่ได้หลับลึกทั้งคืน แต่ตื่นมาพร้อมความรู้สึกใหม่ คือใจไม่เหนื่อยเท่าเดิม หลายวันต่อมา เมย์ยังโดนติบ้าง งานยังยากบ้าง บางวันก็ยังมีความกังวลขึ้นมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ เมย์ไม่ยกทุกอย่างขึ้นเตียงเหมือนก่อน เธอเริ่มมีโคมไฟในใจ คือการทำ3อย่างก่อนนอน พูดว่า วันนี้พอแล้ว ขอบคุณตัวเองหนึ่งเรื่อง เขียนพรุ่งนี้ลงกระดาษ คืนไหนหนักมาก มีเพิ่มอีกข้อ คือหายใจช้าๆ แล้วถามใจว่า ตอนนี้เราต้องการอะไร บางครั้งคำตอบคือต้องการให้อภัยตัวเอง บางครั้งคือต้องการพัก บางครั้งคือต้องการกอดหมอนแล้วหลับ วันหนึ่งเมย์กลับไปร้านคุณตา เอาโคมไฟที่ซ่อมแล้วไปคืน เพราะคุณตาบอกว่าจะปรับให้สว่างขึ้นอีกนิด คุณตายื่นโคมไฟคืน แสงมันนวลๆไม่แสบตา แต่ให้ความอบอุ่นมาก เมย์ยิ้ม หนูเริ่มหลับได้ดีขึ้นแล้วค่ะ งานยังไม่ง่าย แต่ใจเหมือนไม่จมน้ำ คุณตาพยักหน้าพูดช้าๆว่า ดีแล้วหนู กลางวันเราใช้ใจทำงาน กลางคืนเราต้องคืนใจให้ตัวเอง เมย์ถาม แล้วถ้าวันไหนหนูรู้สึกว่าตัวเองแย่มากๆล่ะคะ เหมือนเริ่มใหม่ไม่ไหว คุณตายิ้ม หนูเห็นโคมไฟไหม มันไม่ได้สว่างเพราะไม่เคยดับ มันสว่างเพราะเราจุดใหม่ได้ทุกคืน เมย์นิ่งไป เหมือนได้ยินประโยคสำคัญที่สุด คุณตาพูดต่อ คนเราก็เหมือนกัน ไม่ได้ดีเพราะไม่เคยพลาด แต่ดีเพราะยังกลับมาดูแลใจได้ กลับมาพูดดีกับตัวเองได้ แล้วค่อยเริ่มใหม่อีกครั้ง โยม นิทานคืนนี้ไม่ได้บอกว่า พรุ่งนี้จะไม่มีปัญหา งานจะไม่หนัก คนจะไม่วิจารณ์ แต่บอกว่า เราสามารถไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นทำร้ายการพักของเราได้ เพราะการพักไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่สมบูรณ์ การพักคือความจำเป็นของคนที่ยังมีชีวิต และยังต้องเดินต่อ ถ้าโยมอยากลองโคมไฟหน้าต่างบานเดิมแบบเมย์ อาตมาภาพสรุปเป็นแบบนี้ง่ายให้เลย ก่อนนอนลองทำ3อย่างนี้ พูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้พอแล้ว ขอบคุณตัวเองหนึ่งเรื่องแม้เล็กมาก เขียนเรื่องพรุ่งนี้ลงกระดาษสั้นๆแล้ววางไว้ เท่านี้เหมือนเช็ดหน้าสัมผัสของใจ ให้ใจไม่ต้องสว่างที่สุด แค่พออบอุ่น พอให้เราหลับได้ โยม ก่อนจะหลับ ขอให้โยมหายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกยาวๆ หายใจเข้า รับรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในที่ปลอดภัย หายใจออก ปล่อยความคิดที่ยังไม่ต้องแก้คืนนี้ ถ้าวันนี้มีอะไรค้างคา ขอให้วางไว้ข้างนอกก่อน พรุ่งนี้ค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ ด้วยมือที่มีแรง ด้วยใจที่ไม่ถูกบีบ คืนนี้ขอให้ใจได้ล้างฝุ่น ได้คืนความอ่อนโยน ได้กลับมาเป็นใจดวงเดิม ที่พร้อมเริ่มใหม่เสมอ หลับให้สบาย หลับให้ลึก และตื่นมาอย่างเบากว่าเดิมสักนิด สาธุ